ขอขอบคุณนะครับ คุณมนสิทธิ์ 100 บาท ไม่มีข้อความมาเลย สุดยอดเลยครับแบบเนี้ย ดีซะแล้วสิ และก็ขอขอบคุณนะครับ คุณวงศธร 7.75 บาท สู้ๆ ขอบคุณมากๆ นะครับ สู้อยู่แล้วครับผม เออ ไปได้สักที มันก็ลงไปนานแล้วนะ ฮะ กลับขึ้นมาแล้ว ขนาดตัวของมันใหญ่ขึ้นสินะ <laughs> ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้นั้นมันได้ค้นพบลมหายใจแห่งพระสุธาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ดูท่าว่ามันจะกลืนกินดินนั้นเข้าไป หา อะไรเนี่ย หา กลับขึ้นมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิ มันลงไปอีกแล้ว นี่ หนูมันก็หนูของเจ้า ถ้าเจ้าไม่รู้ ใครจะรู้อีกล่ะ เฮ้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยทำไมหนูของเจ้านั้นมันถึงได้มีอาการเช่นนั้นล่ะ ก็คือว่าเรื่องนี้ข้าเองก็ไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ชัด คือมันได้กินดินนั้นเข้าไปอย่างแน่นอน แต่ทำไมมันถึงได้ขุดคุ้ยไปบริเวณรอบๆ เช่นนี้ล่ะ เอ๋ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าลมหายใจแห่งพระสุธานั้นอาจจะกระจัดกระจายไปบริเวณรอบๆ แห่งนี้ ทำให้หนูตัวนี้มันวิ่งคุ้ยค้นหาเช่นนี้ยังไงล่ะ เออ นั่นสินะ ใช่ ต้องเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอน นี่มันหนูของมันจริงไหมเนี่ย ให้คนอื่นต้องคอยบอกอยู่ได้ อะหาดูตัวมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีก หา เจ้ากระรอกน้อยของข้า เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ตื่น ตื่นสิ นี่ ความคิดของพวกเจ้านั้นเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ลมหายใจแห่งพระสุธานั้นเป็นธาตุที่มีความหนืดมากที่สุด ต่อให้มันกระจัดกระจายกัน มันก็จะรวมตัวเข้าด้วยกัน ดูท่าว่าเจ้าหนูทองของเจ้านั้นจะไม่ค้นพบลมหายใจแห่งพระสุธามากกว่า นี่ ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วล่ะ ลมหายใจแห่งพระสุธานั้นไม่ได้อยู่ในที่ตรงนี้ หา ท่านเจ้าเมืองลี ท่านหมายความว่าเช่นไรนะ นั่นนะสิ แล้วถ้าลมหายใจแห่งพระสุธาไม่ได้อยู่ในที่นี่ แล้วหนูของข้ามันกินอะไรไปล่ะ แล้วที่สำคัญ ถ้ามันไม่ได้อยู่ในห้องแห่งนี้ แล้วสนามแรงโน้มถ่วงมันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน หรือว่าลมหายใจแห่งพระสุธานั้นจะไม่ได้อยู่ในห้องโถงแห่งนี้ และที่เจ้าหนูแสงสีทองนี้กินเข้าไป เป็นเพียงแค่พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกปล่อยออกมาจากสมบัติก็เพียงเท่านั้น ลมหายใจแห่งพระสุธานั้นจะต้องถูกซ่อนอยู่ในพื้นที่ต่างมิติสักที่ใดที่หนึ่งอย่างแน่นอน นี่ แต่ข้าว่าลมหายใจแห่งพระสุธานั้นไม่ได้ถูกซ่อนไว้ในพื้นที่ต่างมิติอย่างแน่นอน เพราะมันนั้นจะต้องอยู่หลังภายใต้ประตูบานเล็กนั่น และมีคนได้วางค่ายเพื่อส่งพลังของมันนั้นมายังห้องโถงที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้เป็นแน่ และถ้าหากพวกเราเข้าไปเอาลมหายใจแห่งพระสุธาออกมาได้สนามแรงโน้มถ่วงแห่งนี้ก็จะต้องถูกทำลายลงอย่างแน่นอน นี่ แน่นอนอีกแล้วอย่างนั้นเหรอคำว่าแน่นอนของเจ้าเนี่ยเราฟังมาเป็นร้อยๆรอบแล้วนะ ปัญหามันก็คือ พวกเรานั้นไม่สามารถเข้าไปถึงประตูบานนั้นได้ไม่ใช่หรืออย่างไรกัน ถึงได้คิดหาวิธีกันอยู่เนี่ย แต่ข้าเชื่อในคำพูดของหลี่หยุนเซียวนะ ข้าอยากจะขอให้เจ้านำลมหายใจแห่งพระสุธานั่นออกมาได้หรือไม่กัน <laughs> ดี เจ้าพูดได้ดี ข้านะรอคำพูดนี้ของเจ้ามาตั้งนานแล้ว หา แต่ว่าตัวข้านั้นก็มีข้อเสนอเล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกัน ข้าก็พอจะมีสมบัติที่จะสามารถทำลายสนามค่ายกลแห่งนี้ลงได้ แต่ข้านั้นขอสมบัติข้างในนั่นหนึ่งชิ้นอย่างไม่มีข้อยกเว้น และไม่ได้เป็นคนเลือกก่อนนะ ขอไปเลยไงล่ะบ้า ข้อเสนอนี้ทำไมข้าไม่คิดได้นะ แล้วนี่มันเล็กๆน้อยๆตรงไหนกันเนี่ย <laughs> การพูดออกมาได้ด้วยท่าทีสบายเช่นนี้ นั่นก็หมายความว่าเขามั่นใจว่าจะสามารถทำลายค่ายกลนี้ได้สินะ ไม่มีปัญหา เอาตามที่เจ้าพูดมาได้เลย พวกข้าก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน ดี เช่นนั้นข้าเริ่มแล้วนะ หา นี่มันหัวใจของเจ้าหินตัวน้อยนี่ เจ้าได้มันมาได้อย่างไรกัน ฮะ หัวใจของเจ้าหินตัวน้อยอย่างนั้นเหรอ การตั้งชื่อของเจ้าเนี่ยช่างฟังดูไม่ได้เลยแฮะ มันชื่อหัวใจแห่งปฐพีต่างหากเหรอ ก็ข้าจะเรียกแบบนี้ มีปัญหาอะไรไหมล่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเจ้าหัวใจแห่งหินตัวเล็กนี้ เป็นราชาของสัตว์อสูรแห่งหินยังสามารถวิวัฒนาการได้อีก สิ่งนี้นะจะเป็นกำลังหลักของเจ้าในการต่อสู้ จนกว่าตัวเจ้านั้นจะฟื้นฟูความแข็งแกร่งเฉกเช่นเดิมได้ หา สมบัติที่หลี่หยุนเซียวขว้างออกไปนั้น มันคืออะไรกันแน่ สิ่งนั้นน่าจะเป็นหัวใจของสัตว์อสูรบางชนิด แต่ทว่าพลังของอสูรที่ปลดปล่อยออกมานั้น ช่างรุนแรงและน่าเกรงขามเสียจริง น่าจะอยู่ในระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่7เป็นอย่างต่ำ หา สัตว์อสูรระดับที่ 7 อย่างนั้นเหรอ บ้านะไอ้เจ้าเมืองบ้านี่ เป็นเพียงแค่จอมยุทธขั้นที่ 5 เองนี่ หลี่หยุนเสี่ยวผู้นี้ ช่างมีสมบัติล้ำค่าอยู่ในมือเสียจริงด้วย เออหาพ่อหนุ่มคาคาชิ เจ้ายังไม่ตายอีกอย่างนั้นเหรอ นี่ กูเฟยหยาง ดูเหมือนว่าเจ้าหัวใจแห่งหินตัวน้อยนี้กำลังพยายามรวบรวม ดินที่อยู่บริเวณรอบๆแห่งนี้เข้ามาที่ตัวมัน แต่ทว่าดินที่อยู่ในห้องโถงแห่งนี้นั้น แข็งแกร่งจนเกินไป มันไม่สามารถรวบรวมได้อย่างแน่นอน นั่นสินะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ควรจะต้องช่วยมันสิ เออหอนั่นมันอาวุธส่วนประเภทใดกัน นั่นนะสิกลิ่นอายของพลังนั้นช่างทรงพลังเสียยิ่งกว่า หัวใจนั่นเสียอีก เออหามันเอาดาบไปขุดหินดินเล่นเลยเว้ยเฮ้ย เออหาบ้านะ ดาบเล่มนี้ ส่งกลิ่นอายของมังกรออกมาอย่างไม่น่าเชื่อ หรือว่าเขานี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน ดาบที่แม้แต่เจ้าของของมันอย่างชิงเฉินและจ้านฝานยังไม่สามารถรวมให้มันเป็นหนึ่งได้ทรงพลังถึงเพียงนี้ แต่อยู่ภายใต้มือของหลี่หยุนเซียวแล้วทำไมมันถึงได้ดูทรงพลังอย่างไร้ที่ติเช่นนี้ล่ะ เอาล่ะสามคลิปตามสัญญานะครับ แต่ยังรู้สึกดีๆอยู่เลยเนี่ย